ข้างหลังอะผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นซี
น้ำมันเกียร์หรือน้ำมันเครื่อง
ลหลังซีลข้อเหวี่ยงหลังตรงที่มันต้องถอดเกียร์แล้ว
ได้เดี๋ยวถ้าเอาเกียร์ลงแล้วถ้าเป็นซีลคอหลังมันรั่วเดี๋ยว
ครับผมฝากเกียร์เปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ จะปิดได้เลยปิดได้เลยเป็นนมแล้ว เดี๋ยวมาดูน้ำเข้าแล้ว
ครับ
น้ำเข้าเกียร์นะครับ วีระคาร์เซอร์วิสโตโยต้าฟอร์จูเนอร์น้ำเข้าเกียร์ออโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ คลัตช์นะครับเปื่อยยุ่ยอยู่แล้วนะโดนน้ำออยล์คูลเลอร์เกียร์นะ รั่วแตกนะฮะ เดี๋ยวจัดการเปลี่ยนออยล์คูลเลอร์เกียร์แยกให้ด้วยนะครับ โอเวอร์ทั้งใบนะครับเปลี่ยนคลัตช์เปลี่ยน O-ring นะครับจบไปนะครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ
รั่วใช่ไหม มองไม่เห็นเลยใช่ไหม
เอาถาดมาให้เขาดูครับ โอเคก็ตามนั้นเดี๋ยวโอเวอร์ฮอนได้เลย
ได้ครับเฮีย
ครับ
ผมรอพี่ชายครับ
ก็วัน ครับ เดี๋ยวรอเข้าหอยสามก็ เลขไมล์400,000 กว่า 480,000 นะครับ วีระคาร์เซอร์วิส